ทำสมาธิได้สิบห้านาทีแล้วท้าพิพสสนาต่อเลยได้ไหมครับได้ถ้ามันมีกำลังแล้วอะนะอีเมลนี่คืออีเมลโชคอีมโอีมโชคปกติมันจะอยู่ในบ้านเพราะมันต้องหลบอีมีชัยอีเมลอ้วนอีเมลส้มเพราะอีมีชายเนี่ยมันจะกัดอีตัวนี้มันอยู่ด้วยกันไม่ได้มันไล่กัด อีตัวนี้ก็จะหจลบอยู่ในบ้านตลอดและช่วะหลังมาเนี่ยเขาพยายามจะออกจากบ้านแล้วเกินไม่รู้เขาเป็นอะไรเขาให้มันกัดกันไปอยากออกนะักมีลาบตายไปแล้ว เหมือนทําของแจกลงทานให้คนละชุดแต่บางคนขอไปเผื่อคนทั้งหมู่บ้านไม่ให้ก็โกรธขาจาร์เดี๋ยวรอบหน้ากูจะด่าอีประเภทสันดานมาแล้วมาขนของกลับบ้านเนี่ยท,ทั้งที่เขายังกินกันไม่หมดเนี่ยเดี๋ยวกูจะด่าให้เดี๋ยวถ้าากูเห็นรอบหน้ากูจะกระโถนตีมือให้เลยนะสงสัยต้องมีสักครั้งหนูกูต้องลงไปข้างล่างเองแล้วกูมาถือทลอคงตัวหนึ่งยืนด่าเดี๋ยวกูจะตรวจกระเป๋าด้วยใครมีของซุกในกระเป๋านีกูจะเอาของในยีหัว คนเขายังกินไม่หมดจะเอากลับบ้านแล้วยังมีหน้าไปโกรธชาวบ้านเขาอีกนะสันดาลเสียมันเห็นแก่ประโยชน์ตัวเองไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมเอาตัวเองไปที่ตั้งขนของกลับบ้านกูก็พูดอยู่ว่าให้เขากินกันให้หมดก่อนแล้วหลังจากนั้นมึงจะไปกินก็จะไม่มีใครว่าอะไรขึ้นไปอีกรอบหนึ่งเขาจะเตรียมของไว้ให้เหลืออะไรนั่นเอากลับได้เลย ให้คนมันกินกันให้พอก่อนให้มันกินกันให้อิ่มหนำก่อนไม่ใช่ไปขนกันมันเป็นโลกอะไรให้มาละไอ้พวกนี้มาเอาแล้วพวกนี้ จะบอกว่าเราไม่มีน้ำใจด้วยช่างหัวมันไล่มันกลับบ้านไปกูไม่มีน้ำใจสลากคนประเภทนี้ไล่กลับบ้านเสียสละบ้างก็ได้อาจารย์โอ้โหมึงจ้าใช้คำนี้กูเนาะเสียสละบ้างก็ได้กูจ่ายเดือนเป็นแสนนี่ไม่สละเหรอกูจ่ายเลี้ยงข้าวพวกมึงเนี่ยที่มาปฏิบัติธรรมเดือนหนึ่งเกือบแสนเนี่ยไม่เสียสละเลยว่าเนเอะ ค่าโรงแรมเอ่ยค่าแดดพวกมึงเอ่ยเนี่ยสารพัดที่พวกมึงมากันเนี่ยโอ้วมึงกล้าใช้คําว่าเมตตาบ้างก็ได้สงสารบ้างก็ได้นะมึงกล้าใช้คํานี้ก,กูนะ <c oughs> เ็อฟซีมานานขอเสื้อตัวหนึ่งครับเอาไซส่แอร์กูไม่ให้กูไม่ไปเรื่องของมึงอ่ะได้เวลาที่กูจะบล็อกอีดวงบิวตี้เลยแล้ะกูเห็นมานานแล้วกูเตือนแล้วก็ไม่ฟังอ่ะบล็อกจบหลายรอบแล้ว จริงค่ะจอนเห็นคนตั้งใจไปเอาไปกระเป๋าเลยเดี๋ยวรอบหน้ากูจะลงไปด่ามันเองเดี๋ยวกูเอาไม้ตัวหนึ่งถือเดินเลยกูเห็นใครหยิบเกินนะกูจะเอากระโถนตีมือให้หักเลยเดี๋ยวก่อน ทำไมแววตาอาจารย์ดูว่างเปล่าแล้วคุณในแววตากูต้องมีอะไรอะ่ะถ้าไม่ให้ว่างเปล่าต้องมีอะไรต้องมีขี้ตาเหรอหรือยังไงจะไม่เป็นการทําร้ายร่างกายเหรอครับอะไรอะไรจะเป็นการทรารร่างกายเหรอคือ ก็จะบอกตีกระบานเขาไงอะไร การสวดขอเข้ามากมช่วยแก้กรรมในปัจจุบันได้จริงไหมครับไม่จริงจะกรรมปัจจุบันคืออะไรอ่ะเราเฉยยุงก็กัดเราไม่เลิกแล้วเราตบ แต่ต้องหาตัวให้ได้จะบาปไปครับแต่มันแต่มันถ้าไม่ตกก็ไม่หยุดบ้านนู้นมียากันยุงเหรอมีไหมพัดลมมีไหมพัดลมฮาตาลิมุงบ้านมึงมีมุงไหมมุงก็ได้ห่านยุงกินหญ้าห่านฟ้ากินยุงเคยเห็นเคยได้ยินไหมบ้านมึงไม่มีอุปรกรณ์พวกนี้เหรอ ไล่ยุงอ่ะอุปกรณ์ไล่ยุงไม่รู้จักเลยเกิดมาไม่เคยรู้จักเลยว่าอะไรคืออะไรพ <c oughs> วกาคุณเหนือคนประเภทนี้จงเลย <c oughs> ปัญญาไม่มีหาวิธีในการแก้ไขยุ่งตัวเดียวกัดมึง <c oughs> มึงแก้ไม่ได้ <c oughs> มึงบอกว่ากัดมึงซ้ําๆมึงต้องตีให้ตาย <N> นี่มึงเกิดมายัางไงเนี่ยมึงเรียนหนังสือมาบ้างหรือเปล่า <c oughs> ใช้ชีวิตาในสังคมยังไงกูถามหน่อยยุ่งตัวเดียว มึงจัดการไม่ได้ว่าจะป้องกันจากมันยังไงโอ้กูเหนื่อยเออหานดินกินหญ้าจะเลยหาน้ากินยุงกนะันอ่ะกูก็พูดผิด อาจารย์ช่วยอธิบายถึงความเชื่อที่ว่าคนทําแท้งมาชีวิตจะทําอย่างไรไม่ขึ้นหน่อยมันเป็นจริงไหมไม่จริงไม่ต้องแก้อะไรท่านั้นมึงแก้ที่ปัจจุบันคืออย่าก,กลับไปทําอีกแค่นั้นแหละ ูกค้าลืมนาฬิกาไว้แล้วเราพยายามติดต่อมาทุกช่องทางเพื่อจะคืนเราเอานาฬิกาตัวนี้มาใช้ได้ไหมเพราะติดต่อไม่ได้ไม่ใช่นาฬิกาของเราทรัพย์อันเจ้าของไม่ได้ให้อย่าไปเอามาเป็นของเราทัพย์อันเจ้าของไม่ให้อย่าไปเอามาเก็บไว้ติดต่อได้ก็ติดต่อติดต่อไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าเก็บไว้อย่างนั้นนะจกว่าเดี๋ยวเพื่อเขาก็ติดต่อวันหนึ่งอย่างเงี้ยไม่ต้องไปใส่เราไม่ใช่ของเราอย่าไปอยากได้ของเขา ผมก็เห็นนะแฝงตัวปะับนมาหลอยช่วงพักเบรกเอาไปที่ที่หลายถุงยัดใส่ใต้เบาะมอเตอร์ไซค์ไม่พอแขวนบนแฮนด์แล้วขี่ออกไปจากลานจอดบริษัทหมอเสียงแบบชิวๆแอดมินไม่มีใครดูเลยเหรอวะกูว่ารอบนี้กูต้องประชุมกับแอดมินใหม่นะอ๋อมันไม่มีใครเฝ้าใช่ไหม กูเข้าใจแล้วงั้นกูต้องหาคนเฝ้าแล้วที่ไม่ใช่อดมินกูต้องให้คนเฝ้ากับคงกับข้าวแล้วกูว่าถ้าไม่ใช่เวลาไม่ให้ใครกินหรือไม่งั้นอมินช่วงเวลาเบรกอาจจะต้องวิ่งลงไปดูหน่อยเออต้องกูว่าต้องอันละต้องจัดการจัดการเรื่องนี้แล้วไม่ใช่ว่าใครจะมาช่วยโอกาสมาเอาอาหารไปแล้วทาให้คนมาปฏิบัติจริงๆกินอาหารไม่พอกูว่าเดี๋ยวต้องประชุมกันใหม่ฝ่าอมินประชุมรอบหน้าเตือนอาจารย์เรื่องนี้ เตือนอาจารย์รอบนี้ด้วยว่าจะต้องมีแบบคนดูอาหารอะไรยังไงแล้วจะต้องให้แค่คนละหนึ่งชุดเท่านั้นกินไม่อิ่มวนกลับมาขอใหม่ได้ไม่ว่าออแต่หยิบออกไปรอบแรกต้องได้แค่คนละชุดไม่ให้มากกว่านี้กินไม่อิ่มมาเอาใหม่ อาจารย์ครับยืมเงินร้อยบาทครับเดือดร้อนมากเรื่องของมึงจ้ะกูไม่ให้ทําไมการปฏิบัติธรรมบางที่จึงต้องดูศพครับ,รบเกี่ยวอะไรกับอาจรไดชานหรือไม่อย่างไรจําเป็นไหมถ้าเรากลัวไม่ทําแบบนั้นได้ไหมได้สิจะไมจะไม่ได้ก็ไปทําอย่างอื่นก็ได้นี่การพิจารณาไม่จะเป็นต้องดูศพอย่างเดียวก็ได้แต่พระเจ้าอสอนไหมพระเจ้าก็สอน มันก็เป็นอีกตัวหนึ่งในการที่ทําให้เราเนี่ยพิจารณาตามธรรมได้อาจารย์ต้องแจกเป็นกล่องๆตักใส่ให้กินจะเกินใช่รอบนี้จะเปลี่ยนเป็นชุดหมดแล้วจะได้คนละหนึ่งชุดเท่านั้นแล้วถ้าไม่อิ่มค่อยไปวนกลับมาขออาหารใหม่ได้อไม่งั้นมันเกินไปอแล้วเหลือจากนั้นแจกกลับบ้าน จะแสดงบัตรหรืออะไรคนมาจอามันก็เอาค่ะเหมือนงานเทกระจาก,กระโดดขึ้นไปโกยใส่กระสอบเอารถมาขนกันนั่นมันงานบริจาคงานกูไม่ใช่งานบริจาคงานกูงานลงทะเบียนถ้ากูไม่ให้ใครก็เอาไปไม่ได้มันงานกูกูต้องบริหารจัดการคนถ้าไม่มีระยะกูไล่กลับบ้านไม่ต้องมากูไม่ได้ต้องการคนเยอะแต่เพราะคนมันเยอะกูเลยต้องบริการคนเยอะแต่ถ้าเยอะแล้วมีปัญหากูไล่ตะเพิด เสียเวลาชาวบ้านเขาเบียดเบียนชาวบ้านเขาใครจะมาทำสันดานชัวช่วๆแบบนี้ไม่ต้องสาระแนมานะช่วยกนายอยู่บ้านไม่ต้องมา แล้ววันไหนดีวันที่มึงมีเงินไงผมทำงานเก็บเงินกู้ครับเก็บบินเก็บสองบินไม่ได้ผู้จัดการด่าควรทำยังไงดีครับอ้าวก็มึงทำไม่ได้จริงๆเวละก็ทำก็จริงตามแล้ก็ต้องตามนั้นอ่ะมึงก็สมควรก,การโดนด่าแล้วไงก็ในเมื่อมึงเลือกอาชีพนี้อ่ะทำใจยอมรับไปไม่ได้ก็คือไม่ได้ บุญส่วนบุญบาปส่วนบาปต้องไปใช้กรรมก่อนแล้วค่อยได้บุญไม่เกี่ยวอันไหนหนักกว่าตัวนั้นส่งก่อนไม่ใช่ว่าไปใช้บาปก่อนค่อยได้บุญไม่ใช่อันไหนหนักกว่าอันนั้นส่งก่อนเลย รอบก่อนที่ไปลงไปข้าวหมกไก่หมดเกลี้ยงแต่เห็นคนเอาใส่ถุงกลับบ้านคนละสามสี่ห่อเลยค่ะเดี๋ยวเรื่องอาหารนี่ต้องจัดการกันใหม่นะได้ยินเรื่องนี้มาหลายทีแล้วแต่เวลาประชุมไม่ค่อยมีเรื่องพวกนี้เลยฝากบอกหน่อยนะฝากจดผู้แอดมินใครที่อยู่อะ่ะฝากจดเรื่องพวกนี้ไว้ให้อาจารย์หน่อยฟีดแบ็กพวกนเนี้ยเนี่ยมีคนไม่ได้กินข้าวหมกเนี่ย หมดได้ยังไงเนี่ย คำถามเกี Γ, ่ยวกับงานศพข้าพเจย์เผาเลยโดยไม่มีวิธีก e ja รรมได้ไหมครับลูกเมียจะได้ม Joshua, è, ไม่ต้องลำบากได้เลย <c oughs> ถ้าพระที่บวชให้เรามีข่าวหรือว่า <Double> มีเมียแอบไว้แล้วบวชแล้วจะเป็นพระสมบูรณ์ไหมครับก็ขาดจากความเป็นพระถ้าเขาเป็นจริงนะ ศพไม่เผาฝังได้ไหมได้ ถ้าเราทําบาปในที่ลับเรารู้เพียงคนเดียวผลจะตามมาผลจะตามมายังไงครับก็เหมือนเดิมมันไม่เกี่ยวว่าใครรู้ไม่รู้แต่มึงทำํำยังไงก็ต้องได้รับผล รอบที่ผ่านมาวันอาทิตย์หนูกับน้องสาวออกไปทานอาหารตามสั่งข้างนอกกันเองค่ะโอ้อ้าวทำไมหลุดแนะนำเป็นคูปองแจกอาหารเลยค่ะดื่มแจกเป็นคูปองเวลาเข้างาน จะได้ไม่มีใครหยิบซ้ำเออก็จริงเนาะถ้าเป็นคูปองก็ดีเหมือนกันลงทะเบียนแล้วแจกคูปองลงทะเบียนแล้วแจกคูปองแจกอาหารตามคูปองเหลือแล้วค่อยค่อยแจกทีหลังไม่พอค่อยว่ากันอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันจะได้ไม่เป็นประเด็น เดี๋ยวไปหาซื้อเล่มคูปองก่อนมันมีขายอยู่เล่มคูปองแต่เดี๋ยวประทับไว้ประทับตรายางไว้นั่งประทับประทับเสร็จแล้วก็แจกลงทะเบียนน่าจะง่ายใส่บาทไม่กวดน้ำถึงคนตายไหมถึง